ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษ จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน Happy Kids Camp ค่ายหนูน้อยสร้างสรรค์เสริมทักษะการเรียนรู้ประจำปีการศึกษา 2567 ณ บริเวณลานโดมอเนกประสงค์ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษ นางราชมาลี ต้อนรับ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษ ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน Happy Kids Camp ค่ายหนูน้อยสร้างสรรค์เสริมทักษะการเรียนรู้ประจำปีการศึกษา 2567 นางราชมาลี ต้อนรับ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่า ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษได้เห็นความสำคัญของการพัฒนาผู้เรียน ให้ได้แสดงความสามารถในด้านต่างๆ ตามศักยภาพ จึงได้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน Happy Kids Camp ค่ายหนูน้อยสร้างสรรค์เสริมทักษะการเรียนรู้ขึ้น โดยกิจกรรมดังกล่าวได้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 26 ถึง 27 กุมภาพันธ์ 2568 เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ สมรรถนะตามหลักสูตร และการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยเน้นการเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ผ่านกระบวนการเรียนรู้ โดยกิจกรรมประกอบไปด้วยฐานศิลปะ ฐานดนตรี ฐานกีฬาสเปเชียลโอลิมปิก ฐานเกม การละเล่น ฐานอาหาร และฐานทัศนศึกษา การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมีประโยชน์ และมีความสำคัญต่อผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ครอบครัว สังคม และศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษ ที่จะต้องพัฒนาผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ให้ได้มีความรู้ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ สมรรถนะตามหลักสูตร และการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษจึงขอขอบคุณคณะกรรมการดำเนินกิจกรรม ผู้ปกครอง ตลอดจนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญ ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษ ภาพข่าว สุพิชัย หลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษ รายงาน